ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วกับเกษตรพอเพียงเนาะ ครับ ก็สวยๆ นี่ พอดีลุงเรามาเล่นอยู่สวนนำ เรามาเบิ่งผัก เบิ่งส่วนผสมแม่นบ่ลุง
แม่น มาเบิ่งนี่ล่ะ มันดิน
ครับ แบบพื้นบ้านเฮานั่นล่ะ
ปรับปรุงดินดีแท้นี่
ครับ ไปย่างไปเบิ่งผักจะคาวก็ได้ ครับ เดี๋ยวสิพาลุงเราเบิ่งผักจะคาวกับเกษตรพอเพียง นี่ตัวนี้มันสิเป็นดินผสมได้ จะออกดำๆ เออ ผสม
ปรับปรุงได้ดีอยู่
ดูพอยอดผักมันก็สิเป็นลักษณะนี้แหละ
ปรับปรุงได้งามดีอยู่ ใส่ปุ๋ยหยังล่ะมาใส่
ก็ได้ฝุ่นเศษจากใบไม้ในฮั้วในสวน
คอกบ้านเฮาธรรมดาจัง
แม่น ก็คือเฮ็ดแบบลดต้นทุนนะ <laughs> ครับ ก็ผักก็เป็นจังซี่ล่ะ เพิ่นว่าเหลียวมามันสีเขียวกากีนะ
งามแท้ ลงมาเบิ่ง
แม่น ก็เลย ลุงย่างไปเบิ่งกันนี่ พริกก็กำลังออกดอกแล้วลุงนี่ ออกดอก ครับ พาเพิ่นเบิ่งสวนเบิ่งผักเบิ่งหญ้า
อันนี้ยังแฟง
มะบวบมะแฟง ครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอพันธุ์เตี้ย แต่ว่าเพิ่นสิออกเป็นดอกๆ แน่แล้วล่ะ
มาเป็นหน่วยต้น
แม่น
โอ้ ดีดีดี
ครับ ครับ เป็นธรรมชาติ อากาศหนาวๆ สิก็พอเบิ่ง แต่ว่าคันสวยมากก็สิฮ้อนแดดแหน่จักหน่อยอยู่ดอก
แน่นอน
ครับ ในหัวในสวนเกษตร อ้าว ครับ
ปรับปรุงดินได้ดีให้ยังไง
ครับ เป็นในการปรับปรุงดิน พืชผัก กับเกษตร
อันนี้เบี้ยผักหยัง
เบี้ยผักกาด ผักกาดหิน
บ่ พี่แล้วตัวนี้
โอ้ย ไอ้ตัวนี้จะเป็นผักกาดดอก เป็นผักกาดดอก ครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นผักกาดดอกคือกัน หินกับดอกผสมผสาน
หลายเนาะ
เออ เป็นผสมพันธุ์แบบใหม่ <laughs> ครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ กับลุงลาวก็ ลาวก็สิไปเฮ็ดธุระลาว ทางพุ้นละ ทางไฮ่ทางนาพุ้นละ <laughs> ครับ กับเกษตรพอเพียงครับ ครับผม สวัสดีครับ